ใช่นะทุกวันนี้ยังอยู่นะคะยังอยู่ถ้าใครจะไปดูก็ไปได้เนาะไม่ว่ากันอันนี้คือที่มาทำให้คอมาได้มั่นใจตรงนี้มากขึ้นนอกจากคำว่าโสมดีแล้วนะคะ
ใช่
ท่านประธานจะเป็นประธานบริษัทโสมเกาหลีตังกุยจับนะคะแล้วก็เป็นประธานบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กที่ทำให้เรามีรายได้ทำให้เราสุขภาพดีเนาะและเป็นประธานทั้งหมดรวมทั้งหมด7บริษัทด้วยกันนะคะตรงนี้ประวัติทางด้านธุรกิจและทางด้านสังคมของท่านล่ะอย่างที่เราได้ฟังได้รู้จักกันเอาแค่ข้อเดียวที่วิทยากรสินค้าได้เอ่ยถึงก็ได้นะท่าน นี่เนาะท่านเป็นนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพของผู้ผลิตยาสมุนไพร เราเชื่อมั่นได้ใช่ไหมคะ แค่ข้อเดียวก็มาก็จะพูดตลอดเจอทีมงานเจอลูกค้าที่ไหนก็มาก็ใช้ตรงนี้เนาะยืนยันนะให้เขาได้เห็นว่าคำว่านายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพสมาคมผู้ผลิตยาสมุนไพรและยังเป็นที่ปรึกษาสมาคมร้านขายยา นี่คือสุดยอดความเก่งความสามารถของท่านประธานของเรานะคะ ทั้งหมดเนาะท่านถ้าท่านไม่เก่งจริงท่านก็จะไม่ได้รับตำแหน่งต่างๆตรงนี้ใช่ไหมได้ นะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านเชื่อมั่นได้เลยนะคะว่าธุรกิจพอลิน่าสุดยอดของสุดยอด เนาะเราเข้าใจเราจะตัดสินใจดูได้ปณิธานของท่านยังบอกว่าอยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดีทั่วกัน พร้อมกับมอบแผนการตลาดที่ยุติธรรมให้กับพวกเราสร้างเงินปั๊มเงินใช่ไหมคะเนาะเรามาฟังกันนะคะ และภาพที่ต่อมาก็คือท่าน MD พิสารกิติธินะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริหารบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์ก อันนี้ตกลงหนูคลิกไปหรืออาจารย์กดให้ ยังไม่กดกันกดมาแล้วอะไรอย่างนี้ขอโทษ นะคะ แต่มีเมาส์ชี้ได้ก็ดีแล้วนะอาจารย์มือยืนพูดเฉยๆไม่ต้องกด หันไปอาจารย์ก็ยิ้ม เนี่ยมองในจอมันก็ขึ้นอย่างนี้ไงอาจารย์แล้วอาจารย์กดให้ ค่ะนี่แหละอย่างมั่นใจเนาะ บริษัทของเรานะคะเมื่อสักครู่ค่ะอันนี้คือที่เรานั่งฟังอยู่ณตอนนี้เนาะสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะคะบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กของเราถ้าด้านหน้าเนาะหลายท่านที่มาจากปราจีนบอกว่าอยากถ่ายรูปด้านหน้าเดี๋ยวจบข้อมูลเราค่อยไปถ่ายเนาะเราจะได้เก็บเป็นภาพใส่โทรศัพท์เราไว้นะเราไปเจอใครเราก็พูดได้อย่างมั่นใจว่าบริษัทเราไปดูไปชมมาแล้วนะถ้าเราเป็นหนึ่งที่ยืนรวมอยู่ตรงนี้เราไปเจอใครเราก็มั่นใจใช่ไหมคะพูดได้เต็มเสียงเต็มร้อยเนาะนี่ก็มีของมาด้วยนะเนี่ย วันนั้นน่าจะไปดูต่างจังหวัดเนาะใส่กางเกงยีนเข้าบริษัทด้วยค่ะก็ และอีกที่ก็คือสาขาที่สุโขทัยเนื้อที่12ไร่ยิ่งใหญ่ไหมคะ
ยิ่งใหญ่
เพราะฉะนั้นบริษัทมั่นคงแน่นอนนะคะเรามั่นใจได้แล้วยังมีโรงงานแห่งใหม่ที่ผลิตสินค้าป้อนให้กับบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กของเราโดยตรง เราไม่ต้องไปจ้างที่อื่นเขาผลิตสินค้าผลิตเองจำหน่ายเอง จัดโปรโมชั่นให้สมาชิกเองสุดยอดไหมคะ
สุดยอด
นะคะชื่อบริษัทของเราบริษัทพอลีน่าอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ได้ยินที่ไหนก็คือสุดยอดของความยิ่งใหญ่ค่ะ ค่ะเนาะนี่คืออยากให้ท่านได้เห็นเนาะ ที่มาและความเชื่อมั่นนะกว่าจะมาเป็นพอลีน่าให้เราทำธุรกิจได้นะคะเริ่มจากนี่เลยเนาะท่านประธานเจริญสุขนี่เจริญสุขเภสัชหุ้นชิวตรงนี้นะคะยังตั้งแต่ท่านหนุ่มยังหล่อมากเลยใช่ไหมคะปัจจุบันท่านประธานเราก็ยังหล่ออยู่ใช่ไม่ใช่เนาะมั่นใจได้นะคะ โสมเกาหลีตังกุยจับตำนานจากคุณพ่อสืบต่อด้วยคุณลูก ไม่มีคำว่าต้องเสียนะคะมีแต่ดีแล้วก็ดีเพิ่มดีเพิ่มเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์สินค้าทุกชิ้นที่ท่านได้ฟังข้อมูลมาท่านมั่นใจทานได้เลยค่ะยิ่งทานมากเท่าไหร่ยิ่งสวยมากเท่านั้นดีไม่ดีคะ
ดี
ดีป่ะคะพี่หลอดดีเนาะค่ะ
ดีดีเลยสม
ดีอีหลีเด้ว่าจัน
ยอมรับเลย
นะคะ
เมื่อพอดเมื่อนั้น น้องสะใภ้มันก็ไป
ก่อน